ในแต่ละภาคของกันดั้มซีรีส์ก็จะมีเทคโนโลยีหรือว่าแหล่งพลังงานที่ทรงพลังที่นำมาใช้กับ mobile suit ซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ชอบไปอ่านข้อมูลอย่างผมนะครับ และวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีจากภาค ไอ บี โอ กัน โดยมันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากสุดยอดระบบจากยุคสงครามมหาวิบัติ อย่างเทคโนโลยี Ahab ที่เด่นสุดๆ ก็คงจะเป็นเครื่องให้กำเนิดพลังงานอย่าง Ahab Reactor นะครับ ถึงมันจะเป็นเทคโนโลยีหลัก แต่เขาก็ไม่ได้เน้นไปที่เล่าเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็ยังไม่ได้ทิ้งรายละเอียดไว้ให้พวกเรามากสักเท่าไหร่ แต่เราก็ยังพอจะรวบรวมความสามารถและการทำงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับเทคนิคกันมาได้บ้าง งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ถ้าจะให้เริ่ม ผมก็คงต้องขอเริ่มจากชื่อเหมือนเดิม อย่าง Ahab ที่เป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่มีชื่อเต็มว่า Ahab Barena ผู้ที่สามารถคิดค้นเครื่องผลิตพลังงานรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้ ที่ต่อมามันจะถูกนำมาใช้กับ mobile suit และยานรบในช่วงสงครามเมื่อ สามร้อย ปีก่อน Ahab Reactor ซึ่งนอกจากชื่อของเขาที่ถูกนำไปตั้งให้กับเตาปฏิกรณ์ชนิดใหม่และระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้ว อย่างอื่นที่เกี่ยวกับตัวเขาเราก็จะไม่ทราบเลยแหละครับ ดังนั้นผมก็จะมาพูดถึงตัวเตา Ahab กันก่อน โดยที่ตัวมันคือเครื่องกำเนิดพลังงานกึ่งถาวร ที่คาดว่าถูกสร้างขึ้นในโรงงานผลิตใกล้ดาวฤกษ์ กับมันน่าจะเป็นเตาแบบ Fusion Reactor ที่สามารถผลิตพลังงานออกมาได้เรื่อยๆ ผ่านการแปลงธาตุบางชนิด ซึ่งมันก็จะผลิตอนุภาคชนิดพิเศษที่เรียกว่า Ahab Particle ออกมาด้วย อีกทั้งอนุภาค Ahab ที่ถูกปล่อยออกมายังสามารถสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมและสามารถควบคุมแรงเฉื่อยได้ กับนอกจากนี้ที่แต่ละเตาจะมีการปล่อย Ahab Wave คลื่นความถี่เฉพาะที่มีความแตกต่างไปในเตาเครื่องนั้นๆส่งผลให้มันสามารถถูกตรวจสอบและระบุตำแหน่งได้ว่าคลื่นความถี่มาจากหุ่นหรือยานรบแบบไหน กับคลื่น Ahab ยังสามารถรบกวนการทำงานของคลื่นวิทยุและการสื่อสารต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์นำวิถี ดังนั้นอุปกรณ์ที่ติดตั้ง Ahab Reactor ต่างๆ จึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาบริเวณตัวเมือง เพราะอาจจะรบกวนโครงสร้างพื้นฐานอย่างไฟฟ้าทั่วไปได้ครับ เท่าที่ได้กล่าวไป คุณสมบัติก็จะมีส่วนที่คล้ายกับ จี เอ็น Drive จากภาค ดับเบิลโอ นั่นแหละครับ แต่จะมีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างออกไป ทั้งที่เตานี้สามารถผลิตออกมาได้เป็นจำนวนมาก กับการที่เตานี้สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมได้ ทำให้เมื่อมีซากหุ่นหรือยานรบที่มีเตานี้อยู่เสียหายอยู่บนอวกาศ มันก็จะดึงดูดซากอื่นๆเข้ามา ทำให้เกิดเป็นกลุ่มเศษซากที่มีคลื่นพลังงานหนาแน่น เนื่องจากเตายังทำงานอยู่นั่นแหละครับ ซึ่งที่มันทำงานอยู่แบบนี้ มันก็สามารถนำกลับไปใช้งานได้นะครับ แต่การเก็บกู้มันนั้นเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ จึงไม่ค่อยมีคนทำกัน และถึงแม้ว่าเตา Ahab บางเครื่องจะไม่ได้มีการใช้งานมาเลยตลอด สามร้อย ปี แต่ Ahab Reactor ก็ยังสามารถใช้งานได้ และยังคงอยู่ใน Sleep Mode ที่ก็จะสามารถ Manual Reboot ขึ้นมาได้ ตามที่เราได้เห็นเหล่ากันดั้มเฟรมที่ถูกค้นพบบนดาวอังคารและยังทำงานได้ทุกเครื่อง และด้วยความสามารถอันมากมายขนาดนี้ เลยคาดว่าสิ่งนี้ก็คือต้นเหตุของสงครามมหาวิบัติเมื่อ สามร้อย ปีก่อนครับ เพราะขณะในปัจจุบันยังมีเพียงการาฮอนที่เป็นฝ่ายชนะสงครามในครั้งนั้น ที่ผูกขาดการสร้าง Ahab Reactor ขึ้นมาแต่เพียงผู้เดียว ส่วนฝ่ายอื่นๆทำได้เพียงยึดหุ่นจากการาฮอนมาดัดแปลงและใช้งานเท่านั้นครับ และผลของการผูกขาดนี้ยังทำให้จำนวน mobile suit ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ลดลง จากที่หุ่นในปัจจุบันทุกตัวกลายเป็น mobile suit ที่แยกประเภทเป็นเฟรม ที่ mobile suit frame แต่ละ unit ต้องใช้พลังงานจากเตา Ahab ทั้งหมด เพื่อสามารถเคลื่อนไหวได้ และการผูกขาดยังส่งผลกระทบให้มีการขุดแร่ธาตุชนิดพิเศษ ที่ค้นพบบนดาวอังคาร อย่างแร่ Hard Metal ที่สามารถต้านทานผลกระทบเชิงลบของ Ahab Reactor ได้ มันจึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ ในยุคหลังสงครามครับ ต่อไปมาดูที่ตัวอนุภาคอย่าง Ahab Particle ให้มากขึ้นกันสักหน่อยนะครับ ตามที่ได้เกริ่นไป อนุภาคเหล่านี้สามารถใช้งานในการสร้างระบบแรงโน้มถ่วงเทียมได้ และยังสามารถสร้างแรงต้านทานแรงโน้มถ่วงได้อีก อีกทั้งยังไม่มีผลเสียต่อร่างกายมนุษย์ เนื่องจากมันจะสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว และจะเปลี่ยนเป็นอนุภาคมูลฐานทั่วๆไป อย่างเช่นมิวหรือว่านิวตริโนครับ กับจะส่งผลให้เกิดการแพร่กระจาย Ahab Wave ต่อ ส่วนการควบคุมแรงโน้มถ่วงเทียม จะทำได้ผ่านการเพิ่มลด output ของตัวเตา และเตาที่ติดตั้งบน mobile suit เนื่องจากมีขนาดเล็ก จึงอาจทำงานได้ไม่ครบทุกฟังก์ชันเหมือนกับเตาใหญ่บนยานรบ ที่สามารถจัดการสภาพแวดล้อมภายในตัวยานได้ เช่นควบคุมทิศทางของแรงโน้มถ่วงในระดับจุลภาค ผ่านการหมุนเวียนโลหะเหลว ภายในเตาปฏิกรณ์ทำให้ทุกๆคนสามารถเดินได้บนยานรบ แต่อนุภาค Ahab ก็ยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีก อย่างมันจะทำปฏิกิริยากับสีโลหะชนิดพิเศษ ที่เรียกว่านาโนลามิเนตทำให้โมเลกุลของสีชนิดนี้จัดเรียงตัวกันเป็นหลายชั้น และสามารถรับมือกับแรงกระแทกจากการต่อสู้ของ mobile suit ได้ แต่ก็อาจจะเหลือร่องรอยถลอกหรือว่ารอยแตกที่สามารถแก้ได้ด้วยการทาสีใหม่ ซึ่งถ้าดูจากภายนอกมันก็จะเป็นเพียงพื้นผิวบางๆเท่านั้น แต่ก็จะมีหลายชั้นกับสำคัญที่สุด คือมันสามารถป้องกันการโจมตีจากอาวุธประเภทลำแสงอนุภาคได้ ซึ่งช่วยให้มนุษยชาติสามารถเดินหน้าตอบโต้ Mobile Armor สุดร้ายกาจและอยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบันครับ ต่อกันด้วย Ahab Wave เลย ตามที่ผมได้บอกไปตอนอนุภาค Ahab จะสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว จนกลายสภาพเป็นอนุภาคมูลฐานจำนวนมาก ซึ่งมันก็จะกระจายออกไป จนเกิดเป็นพายุแม่เหล็กความแรงสูงไปในระยะหลายสิบกิโลเมตร ซึ่งนี่ก็คือคลื่น Ahab ครับ ซึ่งเจ้าคลื่น Ahab นี้ยังสามารถทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงเรดาร์และสัญญาณวิทยุไม่สามารถใช้งานได้ครับ นอกจากนี้ Ahab Wave ยังส่งผลกระทบต่ออาวุธนำวิถีจำพวกขีปนาวุธ และอาวุธควบคุมระยะไกลเช่นโดรน ไม่สามารถใช้งานได้อีกทำให้การต่อสู้ระยะประชิดด้วย mobile suit ถูกใช้งานเป็นปกติในปัจจุบันครับ นอกจากจะมีผลดีแล้ว แต่ Ahab Wave ก็มีข้อเสีย คือมันสามารถถูกตรวจจับได้จากเครื่องตรวจจับสัญญาณทำให้สามารถรับรู้ว่ามีการเคลื่อนไหว การโจมตีจากยานรบ หรือว่าการโจมตีจาก mobile suit ซึ่งมันจะแสดงออกมาเป็นรูปคลื่นสี ที่จะสามารถระบุคุณลักษณะเฉพาะได้ว่าเป็นยานหรือว่า mobile suit ซึ่งถ้าหากมีการบันทึกรูปแบบคลื่น ก็จะสามารถระบุได้ว่าสิ่งที่ตรวจพบนั้นเป็นเฟรมประเภทอะไร และถ้าหากเป็นกันดั้มเฟรม จะสามารถรู้ว่ามันชื่ออะไรได้เลยนะครับ กับสงสัยกันไหมครับว่าการเดินทางและการสื่อสารในโลกที่ไม่มีเรดาร์แห่งนี้เขาทำกันยังไงคำตอบก็ต้องใช้เทคโนโลยี Ahab อีกเช่นเคยครับ ซึ่งมันก็คือ Ariadne ทุ่นปล่อยสัญญาณสำหรับการนำทางและสื่อสารที่ถูกวางไว้เป็นจำนวนมากในอวกาศ จนมีลักษณะเป็นเหมือนรังไหมขนาดใหญ่ ที่จะมีการติดตั้ง Ahab Reactor ไว้ภายใน เพื่ออาศัย Ahab Wave ที่มีความยาวคลื่นสม่ำเสมอ ในการกระจายสัญญาณออกไปในอวกาศ ซึ่งจะทำให้ยานอวกาศต่างๆ เดินทางโดยสามารถรับคลื่นและระบุตำแหน่งของตัวเองได้ ว่าอยู่ณจุดไหนของอวกาศ เหมือนกับป้ายบอกทางนะครับ อีกทั้งถ้าอาศัยโครงข่ายที่เชื่อมต่อกันขนาดใหญ่นี้ จะทำให้เราสามารถสื่อสารกันในระยะที่ไกลมากๆได้ ที่ก็สามารถเข้ารหัสไว้เพื่อความปลอดภัยได้ด้วย สุดท้ายของ Ahab Tech ก็คือ Ahab Thruster ระบบที่จะปล่อยอนุภาคมูลฐานที่สลายตัวไปแล้วออกมาในทิศทางเดียวกัน เพื่อทำให้ตัวหุ่น หรือว่าตัวยานรบสามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งมันก็จะมีแรงขับที่ต่ำมาก แต่มันจะประหยัดพลังงานมากกว่า ที่มักจะเห็นใช้งานแค่ควบคุมทิศทางเล็กๆน้อยๆในการเคลื่อนที่ช้าๆบนอวกาศ เพราะว่าโดยปกติแล้วทั้งหุ่นและยานรบจะใช้งานจาก thruster ความร้อนทั่วๆไป ที่ต้องมีการใช้งานเชื้อเพลิงแบบปกติ ซึ่งหมดได้ และต้องมีการเติมก่อนทุกครั้งที่จะใช้งานนะครับ ตรงนี้แถมนิดหน่อยนะครับ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมกันดั้มเฟรมทุกเครื่อง ถึงมีการติดตั้ง Ahab Reactor ไว้สองเตา แต่ในเฟรมอื่นๆกลับมีการติดตั้งไว้แค่เตาเดียว เหตุผลก็เพราะว่ากันดั้มเฟรมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ Mobile Armor โดยเฉพาะ และเพื่อเพิ่มโอกาสในการโจมตีที่รุนแรงและมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ปริมาณพลังงานที่ถูกถ่ายโอนไปยัง mobile suit และอาวุธต่างๆ จึงต้องมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังต้องส่งผ่านพลังงานให้รวดเร็วอีก การที่ติดตั้ง Ahab Reactor เข้าไปสองเตา จึงเป็นคำตอบในการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวหุ่นครับ แต่แค่นักบินและการควบคุมแบบปกติ ก็จะไม่สามารถดึงพลังที่แท้จริงของกันดั้มเฟรมออกมาได้ จึงต้องมีการเพิ่มระบบพิเศษ อย่างระบบอารยชิกิ ที่จะช่วยเชื่อมต่อนักบินเข้ากับ mobile suit โดยตรง เพื่อเพิ่มอัตราการตอบสนอง กลับมาเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกันดั้มถึงมีรูปร่างเป็นมนุษย์ และมีการผลิตออกมาเพียงแค่ เจ็ดสิบสอง ตัวเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Ahab Reactor และเทคโนโลยีต่างๆของ Ahab นะครับ ต้องขอบอกหน่อยว่าทั้งๆที่มันน่าสนใจมากๆ แต่ว่าข้อมูลในเรื่องก็มีน้อยยิ่งกว่าอะไรดี ผมต้องรวบรวมข้อมูลจากหลายส่วน เพื่อมาอธิบายให้เข้าใจได้นะครับ กับรูปภาพอาจจะไม่ได้มาก เพราะว่าขนาดมุมที่ได้เห็นเตา Ahab แบบชัดๆในเรื่อง ก็ยังมีน้อยเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่กันดั้มเฟรมโดยรวมจากระยะไกล และยังไม่รวมถึงพวกอนุภาคกับคลื่นที่เขาใช้กันในเรื่องเหมือนจะอธิบายช่วงตอนแรกๆแล้วก็จบไปเลยแบบคิดว่าอธิบายทุกคนเข้าใจแล้วแล้วก็ลงเนื้อเรื่องอย่างเดียวข้อมูลในคลิปนี้เลยไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็สนุกดีนะครับกับข้อมูลส่วนนี้และผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันมีส่วนไหนเพิ่มเติมก็มาเมนแนะนำหรือว่าเมนพูดคุยกันได้นะครับผมอ่านเสมอ กับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสุดท้ายวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนและก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับ